สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Isuzu D-Max 2.5S Spacecab ปี 2015 ครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะสวยๆเดิมๆพร้อมลุยงานไว้ใช้งานสักคันนะครับรอเลยครับคันนี้ราคาไม่แพงแน่นอน สวยๆเดิมๆทุกจุดครับคันนี้ พร้อมทำงานสุดๆครับ นอกจากรถราคาไม่แพงสามารถใช้หาเงินได้ด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้มันสวยมันสุดยังไง ถัดมามาดูที่ห้องเครื่องกันครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.5 ลิตร รหัสเครื่องยนต์ 4JK1 เครื่องเกียร์เดิมๆแห้งๆพร้อมใช้งานต่อยาวๆครับ ถัดมาถ่ายด้านหน้าให้ชมนะครับไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอกพร้อมล้อกระทะขอบ15ครับ เปิดกระบะท้ายให้ชมกันครับเดิมๆเนียบๆครับพร้อมขนของพร้อมลุยงานครับ เรามาดูภายในกันต่อครับภายในดำครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าครับเบาะแคปเป็นเบาะหนังครับผมสภาพดีๆเนียบๆไม่มีปริไม่มีขาดครับ สวยๆเดิมๆจริงๆครับคันนี้ ต่อไป detail ครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับปุ่มเซ็นทรัลล็อกครับ พวงมาลัย3ก้านสีดำดุดันครับ ถัดมาด้านหลังพวงมาลัยนะครับก้านไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมที่ปัดน้ำฝนครับผมถัดมาเลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยครับ 142,000 กิโลเมตร ถัดมาหน้าจอวิทยุครับ FM AM MP3 AUX USB ความบันเทิงครบครับ ด้านล่างระบบแอร์ครับผมหมุนทีหนาวทั้งคันแน่นอนแอร์เย็นฉ่ำจริงๆครับคันนี้ ด้านล่างเป็นระบบเกียร์ manual ครับ5 speed สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถ Isuzu D-Max ไว้ใช้งานสักคันนะครับคันนี้คุ้มค่าจริงๆครับ เดิมๆหล่อๆเลยครับส่วนราคาก็ไม่แพงที่คิดครับราคาเพียง 359,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม ถูกใจรีบจองรับรองไม่มีผิดหวังสวัสดีครับ